เนี่ยครับพี่น้องเจ้าดีครับนะมันจะ ตอนนี้อ่าชวนพินก็กำลังมีดอกนะครับมันจะพาพี่น้องไปดูร้านนู้นเดี๋ยวร้านนู้นก็คือ ยังไม่มีดอกตอนนี้มนก็จะเอา ไปเก็บผักในสวนหญ้านะครับแต่ว่าผักก็จะมีผักชีผัก อ่าคะน้าแล้วก็ผักกาดเขียวนะครับพี่น้องพากันไปดูว่ากันคืบหน้าของสวนพินมนนะครับพี่น้องเนาะ มนจะบอกให้พี่น้องนะเขาและมนได้ข่าวว่า อีกสองสามวัน ประเทศไทยจะเปิดเป็นทางการนะครับแต่จริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเปิดมนก็อาจจะเข้าประเทศไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ที่นี่อาจจะ เลี่ยงควบคุมไม่ได้เลยยังไงก็ไม่รู้แต่เมื่อไหร่ลองขายของดูนะครับถ้าเกิดว่าขายของไล่เออพอ ทอพอทอทอเทเทกันไปก็อาจจะยังไม่ไปครับเพราะว่าน้องน้ำอุ่นเออน้องปอปังหรือน้องดืนหลายๆคนก็ยังอันนี้หมุนอยู่นะครับพี่น้องมนก็เลยแบบว่า ต้อง ต้องดูแลน้องกับหลานนะครับพี่น้องเนาะ มันจะพักชีมือ รากผักชีแบบนี้นะกินกับ น้ำจิ้มอ๋อทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยคือ มันจะหอมมากๆเลยนะ มันจะเอาไปลองดูนะครับ นี่ รากผักชี มันไม่ใช่เลยมันไม่ได้ใช้ยา อ่าเลี้ยงรากหรือว่า อ่ามันไม่ได้ใช้ยาเลี้ยงรากหรือว่ายา อะไรต่างๆนานานะครับมันไม่ได้ใช้อะไรเลยก็เลยมันเป็นขี้เถ้าที่มันปลูกขึ้นมามันก็เลยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันต่อดีกว่ามีผักอะไรบ้างนะครับพี่น้อง อย่างผักกาดที่มันสีเหลืองๆนี่มันก็จะกินไม่ได้นะครับไอ้ดอกขาวๆตรงนั้นน่ะ มันที่เราปลูกก่อนมันก็เลย อ่าเขาเรียกอะไรมันก็เลยถึงก่อนครับพี่น้องเนาะตรงนั้น ดอกมันแล้วก็มนก็จะเอาผักกาดขาวไปกินกับ น้ำพริกว่าซอยจูอะไรอย่างนี้นะครับพี่น้อง อืม เห็นปะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะมนก็จะเอาไว้นี้ก่อนนะครับ ผัก บางต้นก็ จะไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่แล้วครับ อย่างคะน้าอะไรเงี้ย มันก็เอาไปผัดไข่ผัดอะไรผัดข้าวผัดอะไรเงี้ย ก็ให้น้ำอุ่นเขากินได้นะครับ อย่างคะน้าแบบนี้มนเด็ดไปแล้วแต่ว่าตรงนี้ คือมันยังกรอบมากนะครับ ถ้าเราเด็ดไปนะฮะยอดอ่อนมันก็จะออกมาตรงนี้อีก แม่มนก็จะเอาไปกินด้วยนะครับ คือมันกรอบ มันกินได้เลยนะครับกรอบมากๆเลยเดี๋ยวมนกินให้ดูนะ อือฮะ ผักกาดขาวผักกาดเขียว ไว้นี่ก่อน คือมนถ่ายให้ดูนะคะไม่ใช่การบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นชีวิตประจำวันของมนจริงๆให้ทุกคนเห็นนะฮะคนที่ชอบกินผัก นี่ผักธรรมชาตินะคะออกตามภูเขา หรือว่าในสวน ผินอย่างนี้ครับพี่น้อง ต้นผินก็ไม่ใช่ว่ามันช้ำมือไปนะนี่มันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อืมบางที่ถ้าเกิดว่าดินดีมันก็จะงามบางที่ดินไม่ดีมันก็จะไม่ค่อยงามก็แค่นั้นเองนะครับ สุดยอดเลย <laughs> เราบอกปางกำลังไปส่งสองคนนั่นนะฮะเดี๋ยวก็ เอาตองกล้วยนะครับ ห่อไปถ้าเอาตองกล้วยป่าห่อไปเนี่ย คือมันก็จะสดไปถึงบ้านเลยครับนี่ ตองกล้วยป่าตรงนี้ งามมากนะครับ แล้วก็ไปเก็บผักกาดขาวอีก เอามืออย่างสั้นเป็นส่วนนะดีกว่ามันแก่ เอ่อมันแก่เปล่าๆครับพี่น้อง อืมนะครับ อืม ผักกาดชวนหญ้าเนี่ยเดี๋ยวหรือว่าเอาไปขายในตลาดเช้าก็อาจจะขาด อาจจะไล่ก็ได้ครับพี่น้อง มนอยากขายของให้มนจะเริ่มต้นยังไงมนก็ไม่รู้เลยครับพี่น้องเนาะ ก็กลัวคนอ่า ก็กลัวคนเขาไม่ซื้อ หรือว่ากลัวอะไรหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูนั่นแหละเนาะไม่ซื้อก็เราก็กินผักอยู่แล้วเราก็กลับมากินที่บ้าน เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นี่มนจะ หรือว่ามนจะลองไปขายจริงวะ มนไม่รู้เหมือนกันนะ อืม พี่น้องเนาะตอนนี้มนก็บอกพี่น้องไปแล้วว่ามนจะเอาไปทำอะไรแต่ว่ามนจะเอาไปขายดูมน อยากจะลองขายของดูแต่ว่า แต่ว่ากลัวไม่มีคนซื้อแต่ว่าเรามั่นใจว่าน้ำจิ้มที่มนทำอ่ะ มันแซ่บกว่าคนอื่นแน่นอนด้วยครับเพราะว่าที่นี้ไม่ว่าแซ่บคนอื่นที่เป็นมืออาชีพนะคนที่เขายังไม่เคยทำแต่เขาก็ขายได้เออเราไปกินร้านร้านร้านคนอื่นเขาอะไรเงี้ยอย่างน้ำจิ้มโซอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยมันไม่เข้มข้นเขาก็จะใส่น้ำเยอะเกินไป หรือว่าจะใส่อะไรแบบว่า น้ำเยอะอ่ะคือไม่เข้มข้นนะเนี่ยมนนะอยากจะลอง หมักไก่หมักอะไรที่มันรสชาติมัน รสชาติมันแซ่บอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้ามันแซ่บมนก็คงแซ่บคนอื่นนะคะพี่น้อง แล้วก็มนจะเอาผักกาดไปขายตลาดเช้าพรุ่งนี้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับแล้ว <laughs> ลองดูนะครับอืมไม่ลองดูเป็นพ่อค้าคนใหม่ไปเลยทีนี้นะฮะอืมโอเคนะครับผักก็เลิกกดแชร์ด้วยถ้าเกิดรักชีวิต อ่ารักมนชีวิตก็ได้ได้ต่างแดนแบบนี้ก็ครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับครับพี่น้อง หลังจาก ได้ผักกัดไปแล้วนะฮะมนจะไปลองขายดูหน้าฝึกขายมันก็ไม่เคยขายนะเออผักกาดมันหนุ่มดีนะฮะแล้วจากที่บ่าปังก็มนจะไปเวียงสันปันส่วนเพื่อนบ้านที่มนไปอยู่นะครับ อืม ก็ ธรรมชาติจริงครับ นี่ครับทีนี้ก็พร้อมจะเดินทางกันแล้วครับถ้าไม่ใส่ตองกล้วยมันจะเหี่ยวไง มันก็เลยใส่ตองกล้วยครับพี่น้อง